แล้วก็คุณ วี ไอ พี นะครับ ถามว่า January Effect January Effect มีไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึง
อ่ะมาเลย
ครับผมก็
เมื่อกี้เล่าเล่า recap ปีที่แล้วไปแล้ว ทีนี้มาปีนี้เอาลุกทั้งปีเราเล่าให้ฟังมาแล้ว แต่ว่ามาดูshort term นิดนิดหนึ่งก็คือว่า January Effect เนี่ยเดือนมกราคมเนี่ยมันมีไหมนะฮะแล้วก็ในประเทศไทยมีไหม คนชอบพูดกันโดยเฉพาะในตลาดโลกนะคนชอบพูดกันว่าเดือนมกราเนี่ยจะเป็นเดือนที่ให้ผลตอบแทนค่อนข้างดี แล้วของไทยอ่ะมันเป็นยังไงไหมฮะน้องไบร์ท
ครับ ของไทยเอาจริงๆ อันนี้มันแล้วแต่นะครับพี่ฟุก ถ้าเกิดดูแบบ
อืม
สิบ ปีมันอาจจะมี แต่ถ้าดูยาวๆหน่อย ไว้ดูประมาณ ยี่สิบสอง ปีครับพี่ฟุกก็
อือ
เอาจริงๆก็โอกาสที่ให้ผลตอบแทนเป็นบวกมันแค่ประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่
อ่าฮะ
มันก็ครึ่งๆอยู่นะพี่ฟุก
ก็คือก็คือสิบสองเดือนจากยี่สิบสองปี
ใช่ครับผมแค่ สิบ สิบสอง ปีจาก ยี่สิบสอง ปี อ่ะฮะ เขียนผิดนิดนึง
อ่าอ่า
แล้วก็ผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยก็บวกเล็กน้อยครับพี่ฟุกก็บวกประมาณ
อ่า
ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเดือนที่จริงๆให้ผลตอบแทนดีที่สุดนะครับ ยี่สิบสอง ปีที่ศึกษาเนี่ยจริงๆมันเป็นช่วงเดือนตุลาครับพี่ฟุก บวกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
กว่า ส่วนเดือนที่แย่ที่สุดเนี่ยจะเป็นเดือนเมษานะครับ ก็ลบประมาณ
อ่า
หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โอกาส เอ่อ เดือนที่ให้โอกาสผลตอบแทนบวกมากสุดก็จะอยู่ที่เดือน เอ่อ มกรานะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะอยู่ดีนะครับ ส่วนเดือนที่จะแย่หน่อยเนี่ยโอกาสผลตอบแทนเป็นบวกน้อยที่สุดเนี่ยจะเป็นเดือนกุมภากับธันวานะครับ
อ่า
ก็สรุปสรุปก็คืออาจจะ
ไม่ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเยอะ
ไม่ได้มีเท่าไหร่ ครับ เพราะว่าคือ January Effect ที่พูดกันเนี่ย เราพูดถึงตลาดหุ้นอเมริกาหุ้นต่างประเทศเนี่ย เพราะว่าเขาจะมีเรื่อง
ฮะ
tax loss harvesting นะครับคือไอ้พวกมาตรการภาษีอะไรต่างๆไม่เหมือนกับเรานะครับ
อ่าฮะ
ของเขาเนี่ยเขาจะมีขายช่วงสิ้นปีครับพี่ฟุก
อืม
เพื่อที่จะ
มาซื้อต้นต้นปี
ตัวไหนขาดทุนแล้วเอามาซื้อต้นปีแทนอะไรแบบเนี้ย แต่ของเรามันไม่มีอะไรพวกนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าตัวของ Capital Gain เรามีการยกเว้นอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์เหมือนเหมือนของเขานะฮะ
อืม
อันนี้ก็พออาจจะอธิบายได้บ้างนะครับ
แต่แต่ถ้าเปลี่ยนคำถามใหม่แหละว่าเดือนมกราเนี่ย sector ไหนน่าสนใจบ้างอะฮะ
อันนี้ก็ศึกษาเหมือนกันครับ ยี่สิบสอง ปีมาดูว่าโดยผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ย sector ไหนที่เดือนมกรามักจะให้ผลตอบแทนเป็นบวกนะครับ ก็ไฮไลท์ขึ้นมาให้แล้วเนี่ย
ฮะ
ก็ตัว Finance ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ แบงก์นี่ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับผม หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ กลุ่ม Construction เนี่ย หนึ่งจุดห้าเก้า แต่ว่า เอ่อ ถ้าไปดูโอกาสเกิดตัว Win Rate เนี่ยจริงๆถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วอันนี้ถ้าดูปัจจัยในประเทศด้วยเนี่ย ตัวของงบประมาณล่าช้าเนี่ยก็อาจจะหลีกเลี่ยงก่อนนะครับ
อืม
ตัว Construction
ฮะ แบแบงค์เนี่ยคือ win rate สูงด้วยคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
แล้วก็ผลตอบแทน average เนี่ยก็ค่อนข้างโอเค หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่า แล้วก็
อ่า
เอ่อ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า อ่ะ มีกลุ่มแบงก์เนี่ย มีธีมอะไรที่เล่นบ้างนะครับ เดี๋ยว อันนี้อ่ะให้พี่ฟุกขัดเข้ามาได้เลยนะฮะ
จะจะบอกจะบอกว่าอ่ะผมขอเสริมนิดนึงก่อนทำไมแบงค์เดือนมกราถึงดีรู้ไหมเพราะว่าเดือนมกราเนี่ยเป็นเป็นเดือนที่งบปีออก
อ่า
อ่าแล้วปกติงบปีบางทีแบบเขาอาจจะปิดปีสวยๆมากปีมันผ่านนะแต่ไตรมาสสี่เนี่ยเป็นไตรมาสที่ถ้าไม่ดีก็แย่ไปเลย
อืม
เพราะถ้าเกิดแบบงบไม่ออกมาสวยมากก็ kitchen sinking กันไปเลยอะไรเงี้ยแล้วมกราเนี่ยจะเป็นจะเป็นเดือนที่พองบออกปุ๊บผู้บริหารของแบงก์จะออกมาบอกว่าปีหน้าเนี่ยเขามองยังไงก็คือปีเนี้ยมองยังไง ซึ่งส่วนใหญ่ไม่มีใครมองแย่หรอก อืมปีแล้วมันอาจจะแย่นะ
อืม
แต่ปีนี้ควรจะดีกว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้นหุ้นก็คงจะขึ้นได้บ้างฮะ เพราะฉะนั้นเดือนมกราคมจะเป็นทุกปีเนี่ยแบงก์มันจะมีอีเวนต์ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่
อืม
win rate จะสูงนะฮะ
ครับ ก็ถ้าเกิดมาดูเป็น Earning Quality นี้ก็พี่ฟุกก็พูดมาโดยตลอดนะฮะ ก็อาจจะเป็น บี บี แอล นะครับ ก็จะเป็นธีม Earning Quality นะครับ เอ่อ ตัว อาร์ โอ อี ของปีหน้าก็อยู่ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคอยู่นะครับ สูงกว่า อ่า KBank นะครับผม แล้วก็ Price to Book จริงๆต่ำสุดเลยนะครับพี่ฟุกแค่
อือฮึ
ศูนย์จุดห้าเจ็ด เท่านะครับ เอ่อ ตัวนี้พี่ฟุกก็ยังแนะนำซื้ออยู่นะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้า Fund Flow กลับมานะครับ แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ laggard เหมือนกัน เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย Year to date ลงไป แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น KBank
KBank ฮะ
นะครับ แต่ว่า Fund Flow จะกลับเข้ามาหรือเปล่า อันนี้ยัง ยังตอบยากนะพี่ฟุก ก็ให้เผื่อแล้วกัน ถ้ากลับมาจริงก็อาจจะขึ้นได้แรง แต่ว่าถ้าไปดู Earning ปีหน้าก็อาจจะไม่ได้ growth เท่าไหร่นะครับยังติดลบด้วย
อาจจะไม่อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฮะ
ใช่ครับ แล้วก็ เอส ซี บี อันนี้ก็จะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ laggard เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าตัวแนวโน้มอะไรต่างๆ ตัวนี้พี่ฟุกก็ชอบ ชอบเหมือนกันนะครับพี่ฟุก
ฮะ ผมผมว่าถ้าเกิดแบบซื้อแบบลงทุนแบบขา long นะ ผมว่าพื้นฐานดีเนี่ย ผมว่า บี บี แอล เนี่ยโอเคสุด พื้นฐานนิ่งสุด safe สุด เอส ซี บี เนี่ยพื้นฐานอาจจะแบบไม่ได้ดีเท่า บี บี แอล เพราะว่ามีปัญหาเรื่องหนี้เสียโดยเฉพาะในธุรกิจบัตรเครดิตเนี่ย แต่ผมว่าราคาหุ้นตรงนี้ค่อนข้างยังไม่ถือว่าไม่แพงมาก มันก็ price in ไประดับหนึ่งแล้ว
อืม
หุ้นลงมาจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เหลือ ร้อยหนึ่งเนี่ย ผมว่าเรื่องข่าวแย่เนี่ย price in หมดแล้ว แล้วก็ rebound กลับมาเป็น หนึ่งร้อยหก เนี่ย ผมว่ามันก็สะท้อนว่าเออมันคงไม่ได้แย่ขนาดนั้น แล้วที่สำคัญปันผลเนี่ยค่อนข้างสูง ซื้อตรงนี้ปันผลก็ยังได้แบบ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะก็ยังถือว่าโอเคอยู่ KBank เนี่ยผมว่าเหมาะสำหรับนักเทรด
อืม
หุ้นเป็นหุ้น fund flow ถ้า fund flow เข้าเนี่ยหุ้นจะ rebound เยอะ แต่ถ้า fund flow ออกก็จะก็จะลงเยอะเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะมี gap ให้เทรดเยอะกว่านะฮะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่แบบ trading เร็วๆลงมาซื้อขึ้นไปขายอะไรเงี้ยฮะอาจจะเหมาะกับอย่างนั้นมากกว่านะฮะ
ครับ อันนี้ก็เลยเอา Dividend ปีหน้ามาเทียบหน่อยแล้วกันว่า เอ่อ แต่ละตัวเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวที่ Dividend ค่อนข้างเยอะในภาพทางด้านซ้ายเนี่ย จะมี เอส ซี บี ครับพี่ฟุกอยู่ต้นๆเลยนะครับ
อือ
เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าเลยนะที่เราพอจะคาดหวังได้นะฮะ ส่วน เค เค พี อันนี้ก็เยอะเหมือนกัน เพราะว่าราคาหุ้นเขาลงมาเยอะนะครับ ก็เก้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
กว่าเลย ส่วน เอ่อ บี บี แอล กับ KBank เนี่ยอาจจะน้อยนิดนึงอยู่ระดับต่ำกว่า สี่ แต่ก็อยู่ในระดับที่โอเคนะครับ อย่าง บี บี แอล ก็ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์
เค เค พี นี่ผมเน้นนิดหนึ่งว่าอันเนี้ย dividend based on ที่ปกติเขาจ่าย dividend เท่านี้นะฮะ เพราะฉะนั้นหุ้นมันลงมาเยอะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้น dividend yield ก็สูง แต่ว่าปีหน้าเนี่ยต้องรอดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนตอนแรกออก warrant มา
อืม
เพื่อจะให้ warrant exercise แล้วปกติตัว warrant เนี่ยเอ่อ exercise price เนี่ยมันคือ เจ็ดสิบ บาท
ครับ
มันอาจจะไม่ exercise แล้ว เพราะฉะนั้นต้องรอดูว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเขาอยากจะ ออกออก warrant มาเนี่ยเพื่ออยากได้เงินเข้าบริษัท แต่ถ้าเงินมันไม่เข้าบริษัทแล้วเพราะ warrant มันไม่ถูก exercise เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าต้องลดปันผลหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเล่นธีม dividend เนี่ยอาจจะต้องแบบ เอส ซี บี เนี่ย
อา อ่า คือเค
ดู
เอ พี นี่มีความเสี่ยงเหมือนกัน
อ่าอาจจะมีความเสี่ยงหน่อย
ที่ที่อาจจะปันผลลดลง
แต่แต่ผมว่าลดลงแค่ไหนเนี่ยอ่ะห้าเปอร์เซ็นต์หกเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่าน่าจะหวังได้ อาจจะไม่เยอะขนาดขนาดเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ผมว่าห้าหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นอะไรที่หวังได้นะฮะ
ครับ ส่วนภาพทางด้านขวาเป็น Book Value นะครับ ก็เอามาให้ดูเนี่ย บี บี แอล นี่ก็ถือว่าต่ำสุดแล้วนะครับผม ศูนย์จุดห้าเจ็ด เท่านะครับ รองมาก็ Bay แล้วก็ KBank อยู่กลางๆนะครับ ส่วน เอส ซี บี อันนี้อาจจะสูง สูงนิดนึง อันนี้ต้อง concern อะไรไหมพี่ฟุก
ไม่ไม่ปกติ เอส ซี บี เป็นเป็นแบงค์ที่เทรด price to book สูงอยู่แล้วฮะ เพราะว่าเป็นแบงค์ที่ทำ
อืม
อาร์ โอ อี ได้สูงในแบงค์ใหญ่ทั้งหมดเนี่ย เอส ซี บี ทำแบงค์ได้ทำ อาร์ โอ อี ได้สูงที่สุด แล้วก็การปรับโครงสร้างเป็น holding เอยแล้วก็พยายามจะ manage capital จ่ายปันผลสูงๆอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ทำให้ อาร์ โอ อี เขาเนี่ยดูจะมีแนวโน้มที่จะปรับตัวได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นก็ก็ไม่แปลกครับที่ที่เทรดแพง
ใช่ครับ อย่างภาพเมื่อกี้ก็เห็นเลยนะครับ อย่างตัว อาร์ โอ อี เขาก็ forward ประมาณแปดจุดแปด
ค่อนข้างสูง
นะครับ สูงกว่าคนอื่นนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ เมื่อกี้ดูเป็นแบบเดือนเดียวแล้วกัน อันนี้ดูเป็นไตรมาสหนึ่งแล้วกันนะครับว่าไตรมาสหนึ่งกลุ่มไหนที่ให้ผลตอบแทนค่อนข้างโอเคกันบ้างนะครับ
อ่าฮะ
แต่อันนี้อาจจะต้องบอกว่า short term นิดนึง
อ่าอ่า
เป็นไอเดียในการ trading นะครับ อย่าง เอ่อ ภาพทางด้านซ้ายเนี่ย กลุ่มแบงก์เนี่ยจะเห็นว่าค่อนข้างดีนะครับ perform ค่อนข้างดีในไตรมาสแรกนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยให้ผลตอบแทนประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ รองลงมาเนี่ยก็จะเป็น Tourism นะครับ ครับ
โอเคน่าน่าจะกลับมาชัดเจนแล้วนะฮะ
ครับ ก็มาดูภาพถัดไปเลยครับพี่ฟุก ก็ เอ่อ ในกลุ่ม Property นะครับ ไตรมาสหนึ่งก็ เอ่อ ที่น่าสนใจนะครับ ก็ดู เอ พี นะครับผม ก็ตัวนี้มี Inventory ที่เป็น High End เนี่ยประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วน แอล เอช เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใคร เอ่อ มองว่าตลาดอาจจะไม่ค่อยดีนะฮะ โฟกัสไปที่ High End เนี่ย ก็สองตัวนี้ก็จะค่อนข้างเยอะนะครับ
ยิวยิวดีด้วย
ใช่ แล้วก็ตัวศุภาลัยนะครับ ตัวนี้ก็ Dividend ค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็ เอ่อ ตัวนี้ล่าสุดมีข่าวลงทุนที่ออสเตรเลียด้วยนะฮะ อันนี้ก็อาจจะเป็น
ฮะ
positive กับเขาด้วยเหมือนกันนะครับ เป็น laggard play แล้วก็ถ้ามาดู forward พี อี เนี่ยก็เอาภาพมาให้ดูแล้วกันนะ แต่วันนี้ขอไปเร็วๆนะครับ ก็ตัวที่ปันผลค่อนข้างดีก็จะเป็นอย่างตัว แอล เอช นะครับผม สุภาลัยพวกนี้นะฮะ ก็ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าเลยนะครับ
ครับ
อ่า ภาพถัดมามาดูกลุ่ม Healthcare นะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ ถ้า Defensive นะครับผม แล้วก็ตัวที่เป็น Value Play ก็คงดู บี ดี เอ็ม เอส นะครับตัวนี้ก็
ฮะ
Beta อ่า ต่ำด้วยนะครับผม ทำให้ อ่า ถ้าเกิดตลาดผันผวนก็อาจจะไม่ได้ลงมากนะครับ Beta แค่ ศูนย์จุดห้าเก้า นะครับ ส่วน บี เอช เนี่ย ก็ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิด Fund Flow เข้ามาตัวนี้น่าจะเล่นก่อน คล้ายๆ อารมณ์คล้ายๆ บี บี แอล KBank เลยนะก็จะมี
อืมอืม
มีแต่ละคู่ของเขานะฮะ
ใช่ มีตัวที่แบบ defensive แล้วก็ตัวที่ค่อนข้างเหวี่ยงนะฮะ เหมาะสำหรับ trading
ครับ แล้วก็กลุ่ม Tourism นะครับ ถ้าเกิดเล่นเป็น Domestic Play นี่ก็ต้องเอราวัณเลยนะครับผม ถ้าเกิดมองว่า อ่า ยุโรปอาจจะยังไม่ค่อยดีอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ Domestic Play เอราวัณนะครับ ส่วนตัวของ CENTEL อันนี้ก็ laggard เหมือนกัน ช่วงที่ผ่านมาจริงๆก็ลงมาเยอะนะครับ ไม่น่าเชื่อจริงๆ year to date ปีที่แล้วลงมา
ใช่
แปดเปอร์เซ็นต์
ใช่ ซึ่งซึ่งผมว่าอาจจะอาจจะลงส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าตัว food อะก็ยังอาจจะเฉยๆอยู่ ตัวธุรกิจเอ่อที่เป็น tourism เนี่ยมันยังดี แต่ผมว่าปีนี้ถ้าเกิด consumption มันเริ่มกลับมาดีเนี่ย food ก็น่าจะกลับมาดีเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็หุ้นน่าจะแบบฟื้นขึ้นมาได้